สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาวินฟาร์มครับผม วันนี้นาวินสิพาพี่น้องมากู้เขาครับผม โดยใช้รถแท็กพี่น้อง วันนี้จะ ทั้งกู้เขาทั้งจะมัดครับ มัดนี่บาวินมัดได้ส่วนหนึ่งแล้วล่ะ เหลืออยู่ประมาณ ร้อยตอบ ประมาณร้อยตอบนี่แหละจะแล้วพี่น้อง แล้วบาวินก็เลยจะเอารถอีแท็ก ลงมาไปตะกู้นะ ตอนนี้เพิ่งเนี้ย เพิ่นย่างไปถ่ายอยู่หม้องอัน ที่แจกคนเขาอยู่พี่น้อง วันนี้บาวินก็เลยอีแท็กลงไปครับ รายการตอนเช้าพี่น้อง ตอนนี้แปดโมงกว่าครับ พาพี่น้องมานั่งอีแท็ก เก็บพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศกันเลยครับผมไป เดี๋ยวพี่น้อง เขาจะเขาจะไปครับคุณ เหลืออยู่สามสี่ให้นะพี่น้อง ของลุงของป้าคนแล้วแล้วครับฟันเสร็จแล้ว มันจะแก้เขามัดมือนี่ แต่ว่าวินไอ้แก้เขากระสอบมานะ มือนี่ แต่ของว่าวินนี่ กำลังจะ แก้เขามัดเลยนะ เดี๋ยวจะเสียทั้งคนก่อนไป ภาพอาจจะ สั้นในเด้อพี่น้องเนี่ย พอวินบ่มีไม้กันสั้น หรือเอาพี่น้อง นี่พี่น้อง พอวินเพิ่งมัดเสร็จครับเมื่อกี้ ฮะ ไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งมันบ่มี คนถือกล้องให้ เนี่ยพี่น้องที่จะ คนมื้อนี้ก็อยู่นี่แหละ ที่คนเมียคน คนกองไว้ แล้วก็ให้นี่พร้อม นะ สรุป ไอ้เกี่ยวมื้อนี้ไอ้เกี่ยวข้าวปีนี้พี่น้องอยู่นาหมอกนะ เกี่ยวได้ ไอ้ ผมเกี่ยวได้ อาทิตย์หนึ่งครับ หกมื้อพี่น้อง หกมื้อเต็มเลย มื้อที่เจ็ด มื้อที่หกเนี่ย ป้ามาซอย มือมือที่หกเนี่ยป้ามาซอยเนาะ ที่ขอลบมาเนี่ย ให้เนี่ยแหละ ป้ามาซอย ก็พอดี เป็นอาทิตย์หนึ่งพี่น้อง เกี่ยวกับเมียมาสองคนหอด หามือป่ะเกี่ยวกับเมียสองคนหามือ มือที่หกป้ามาซ้ำ มันเหลือให้นี่ให้เดียว มันเหลือให้ ให้กุกกิ๊กเนี่ยไอ้ให้พวกดูกับให้เนี่ยแหละที่มันล่มหมดเนี่ย เครื่องหนึ่งป้าก็เลยมาซอยป่ะ ป้าสองคนกับหลานคนหนึ่งเป็น รวมกับเจ้าของกับเป็นหาคนเนาะ มาเกี่ยว ถ้าช่วงบ่ายสามมายังบ่ายวินกับบุยูพอวินไป ไปมัดเขาคือเก่า เนาะ ตอนนี้คนเมียคนกำลัง คนขึ้นอยู่ครับ กดตอกรวมแล้วประมาณสามพันพี่น้อง หน้าสี่ไรเนาะ ปีนี้เขาถือว่างามอยู่แต่บ่รู้ว่าเม็ดมันสิหลายคือ เฟืองบ่บุ เฟืองล่ะ โอ้ถือว่าหลายเลยล่ะ ให้นี่ ให้ตะกร้าสองให้ สองร้อย ก็ตอกครับ ให้กุกให้ ให้กุกบากให้นี่ที่รถที่รถดูนี่ก็ สองร้อยเจ็ดสิบกว่าตอกครับ ถือว่าหลาย อาจจะใช้ เวลา หลายเที่ยวอยู่ช่วยก็จะแล้วพี่น้อง คนนะนะ ถ้าโอเคพี่น้องเดี๋ยวบอวินขอโตคนก่อนครับผม อาจจะถ่ายให้เมียเพิ่น ถือกล้องถ่ายให้เป็นระยะระยะครับ แล้วขึ้น ขึ้นล้านแหน่ค่อนล้านแหน่จังซี่นะพี่น้อง โอเคพี่น้องบอวินขอโต คนเขากันครับผม นี่น้องหลังจากเมื่อวานนี้ครับ แกเนาะ ได้สิบเอ็ดเที่ยวนะพี่น้องเบิดนี่ แต่ยังบ่เสร็จยังอยู่ประมาณสามสี่เที่ยวเนาะ กองอยู่นี่คือสิบเอ็ดเที่ยว นะ แต่อยู่สี่กองกองที่สี่อันนี้ อันนี้ว่าจะเฮ็ดกระปุก กระปุก ตอนนี้แปดโมงกว่าพี่น้อง พอดีป้ามาพอดีเลย นี่พี่น้อง สรุป ได้สิบสี่รถครับผม เขา แล้วก็ ตั้งเครื่องให้เรียบร้อย เดี๋ยวรอที่จะปั่นครับแต่ตอนนี้มันแดดอยู่ก็เลยหยุดก่อน นี่เขาคือ ปีนี้ครับ ไปลุ้นกันว่ามันจะได้ หลายปานใดเนาะ ตอกเบิดไปสามพันครับ สามพันตอก โอเคพี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็ บ่าววินก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปมาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์บ่าววินนะครับผม คันไปเข้ามาเบิ่งคลิปบ่าววินใหม่ก็ ฝากกด Subscribe บ่าววินนะครับ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมพี่น้องเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่บ่าววินจะลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เป็นคลิป ขนข้าวทอนลานเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันที่ ปั่นข้าวพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าววินขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ